สวัสดีครับ <coughs> สำหรับผู้ที่ชม Facebook Live อยู่นะครับ วันนี้นะครับหมออรรถพรนะฮะก็เป็นพลาสติก เป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งนะครับและเป็น plastic surgeon นะฮะวันนี้ก็จะมาขอเล่าเรื่องให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ไม่เคยเล่ามาก่อนนะฮะเป็นเขาเรียกเป็นการทำตาแบบ subbrow นะครับตาสองชั้นเนี่ยมีอยู่หลายวิธีนะครับวิธีที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่เขาเรียกว่า subbrow นะครับ subbrow เนี่ยคืออะไรแล้วก็เหมาะกับคนแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวลองติดตามฟังกันนะครับก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะ ไลฟ์อยู่ใน Facebook Page นะครับแล้วก็ในทาง YouTube ด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นจาก Aesthetic Plastic Surgery นะครับ Aesthetic เนี่ยถ้าแปลตามศัพท์ก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามนะครับส่วนพลาสติกหมอพลาสติกก็คือหมอที่จบทางด้านของศัลยกรรมตกแต่งนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ
มาดูก่อนนะครับว่าหนังตา ในส่วนที่ตกลงมานะครับ อันนี้คือเราจะวาดรูปก่อนว่าเราจะตัดในส่วนไหนนะฮะโดย แผลเนี่ยจะอยู่ชิดกับขอบของคิ้ว ด้านล่างนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยจะเป็น ส่วนที่หนังตาที่เราจะตัดออกไป นะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่ด้านในหัวตาแล้วก็ออกไปจนถึงด้านหางตาซึ่งเราจะเน้นๆก็คือความกว้างจะเห็นว่าส่วนที่มันอ้วนเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านหางตาเพราะว่าเราตัดด้านหางตาเยอะกว่าด้านหัวตา นะครับจะเป็นการแก้ปัญหาคนที่มีหางตาตก
เรียกว่าต้องการทำชั้นตาเดิมนะครับคือชั้นตา เขาเรียกว่าชั้นตาที่มีอยู่แล้วนะครับไม่เอาชั้นตา ใหม่นะครับชอบชั้นตาธรรมชาติเอาอย่างนี้ดีกว่าชอบชั้นตาธรรมชาติแต่ว่าไม่ชอบที่ว่าหนังตามันตกแล้วก็คิ้วยังไม่ตกมากนะครับก็สามารถจะใช้วิธีสับเดิม สับบราวได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวจะมาใช้วิธีนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่น ก็มาเล่าให้ฟังก่อนว่าในขั้นตอนการทำผ่าตัดเนี่ย เมื่อกี้ที่โชว์รูปให้ดูก็คือจะเป็นรูป การลงแผลผ่าตัดนะครับก็คือว่าเราจะลงแผลใต้คิ้วเลยนะครับ เราลงแผลตรงคิ้วอยู่ไหนเนี่ยเราเอาขอบล่างของคิ้วอะไรนะครับแล้วก็ ความกว้างมากน้อยแค่ไหนก็ประเมินตามหนังตาที่ตกเลยนะครับถ้าหนังตาตกเยอะนะครับก็กว้างหน่อยหนึ่งถ้าหนังตาตกน้อยก็แคบหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยการทำแผลเราจะลงแผลที่ชั้นตา นะครับแต่ว่าในการทำ subbrow เนี่ยคำว่า brow นี่คือคิ้ว subbrow คือทำลงใต้คิ้วเลยเราก็จะลงแผลไว้ที่ขอบใต้คิ้วเลยนะครับความกว้างก็เราใช้การหนีบเอาการ pinch เอานะครับเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเมื่อเราตัดเสร็จปุ๊บเย็บธรรมดาไม่ได้นะครับเพราะเย็บธรรมดาปุ๊บบางทีมันจะดึงคิ้วลงมาด้วยนะครับเราก็จะใช้วิธีการเขาเรียกว่าเย็บไอตัวของหนังตรงเนี้ยนะครับกับกระดูก ที่อยู่ใต้คิ้วเนี่ยนะครับนะจากรูปเนี่ยก็คือจะเป็นสีแดงๆเนี่ยจะเป็น ไหมที่เอาไว้เย็บ นะครับกับกระดูกก็คือสีเขียวๆที่ ผมทำสีเอาไว้นะครับเป็นสีเขียวอ่อนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการทำเขาเรียกว่า subbrow นะครับหรือว่าการทำตาสองชั้นแบบลงแผลใต้คิ้วนะครับ ถ้าเรามาดูว่าเอ๊ะลงเนี่ยลงเขาเรียกว่าหลังจากที่เราตัดแล้วตัดเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีข้อที่ต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเส้นประสาทความรู้สึกชาๆอยู่แถวเนี้ยนะครับนะแถวหัวคิ้วเนี่ยเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงมัน ส่วนการเย็บเข้าไปยึดเขาเรียกว่าเย็บ fix นะครับแล้วก็เย็บยึดกับชั้นตา1จุด2จุด3จุดอย่างเช่นในรูปนะครับบางคนอาจจะเป็น4จุดก็คือจุดที่อยู่ด้านในจากขอบกระดูกด้วยเพื่อยกด้านในเพื่อยกชั้นตาด้านในเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า กลัวว่าจะไปทำให้ความรู้สึกเส้นประสาทตรงนี้มันชาๆหน่อยแล้วก็ไม่ไปแล้วก็หลบเลี่ยงตรงด้านในแล้วเราก็มาเย็บด้านนอกเพราะว่าจุดประสงค์เราต้องการจะยก ด้านหางคิ้วอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำนะฮะก็เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับ อันนี้คือรูปของคนที่เดี๋ยวผมเอารูปผมหลบก่อนนะครับ
จะสังเกตว่าหนังตาของคนไข้ตก นะครับแต่ว่าคิ้วเนี่ยเขายังคงสูงอยู่ สูงกว่าขอบ กระดูกเบ้าตานะครับอันนี้เนี่ยกรณีที่มีหนังตาตกเนี่ยเราก็สามารถจะตัดหนังตาที่อยู่ใต้คิ้วแล้วก็เอาหนังตานั้นนะยกสไลด์เลื่อนขึ้นไปนะครับแต่ว่าชั้นตาคนไข้เนี่ยก็ยังคงเป็นชั้นตาเดิม ว่าแผลเนี่ยจะอยู่ใต้ขอบคิ้ว นะครับแต่ว่าหนังตาที่ตกลงมาเนี่ยจะถูกตัดออกไปละแล้วก็จะยกขึ้นไปเราจะเริ่มเห็นว่าชั้นตาคนไข้เนี่ยเริ่มกลับมาละอันนี้จะเป็นชั้นตาเดิมของคนไข้เราไม่ได้เข้าไปเซต ชั้นตาใหม่นะครับอันนี้ก็เรียกเป็นการทำซับบราว ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่าจะเป็นการตัดหนังตาแล้วก็แผลเนี่ยก็จะอยู่ใต้คิ้ว หนังตาตรงบริเวณชั้นตาเนี่ยไม่มีแผลนะครับถ้าคนไข้ที่มีชั้นตาที่ไม่เท่ากันมาก่อนก็จะเป็นชั้นตาเดิม ส่วนเคสถัดไปเนี่ยของลุงเนี่ยเห็นว่าหนังตาเนี่ยตกเยอะตกเยอะมากเลยเยอะจนถึงขนาดที่ว่าอาจจะบังการมองเห็นของตาได้ นะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่อยากมีชั้นตาใหม่ก็สามารถที่จะทำ ซับบราวโดยการที่ทำแผลเนี่ยอยู่ข้างใต้ สังเกตไหมครับว่าตาเนี่ยจะดูโตขึ้นนะครับชั้นตาเนี่ยก็เป็นชั้นตาที่เล็กๆไม่ได้ดูสูงไม่ได้ดูแปลกเพราะบางคนผู้ชายเนี่ยเขาแบบไม่อยากชอบทำตาทำแล้วแบบว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะเหมาะมากเลยกับ คนที่มีหนังตาตก ภาพต่อไป จะแสดงให้ดูถึงจุดที่เข้าไปยึดชั้นตาหลังจากที่ตัดหนังตาใต้คิ้วแล้วเราก็จะยกเพื่อเป็นการสไลด์หนังตาที่ตกเนี่ยยกขึ้นไปนะครับ ยกขึ้นไปแล้วพร้อมกับการเย็บ จุดที่เป็นเนื้อเยื่อหุ้มใต้กระดูก
เนื่องจากว่าเราลงแผลเนี่ยมาถึงด้านข้าง ของคิ้วอันนี้เป็นคีย์สำคัญเลยนะครับเมื่อเราลงแผลด้านข้างมาถึงด้านข้างเนี่ยเรารู้ว่ากล้ามเนื้อรอบดวงตาเราเนี่ยมันจะเป็นก้อนเนื้อกลมๆนะครับเวลาที่เรายิ้มเนี่ยมันจะมีตีนกาขึ้นมานะครับซึ่งเรารู้ว่าตีนกาเนี่ยการรักษาตีนกามีอยู่2วิธีเท่านั้นนะครับวิธีแรกก็คือว่าเข้าไปตัดกล้ามเนื้อมันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า orbicularis oculi OO นะครับ OOC orbicularis oculi นะครับเราเข้าไปตัดกล้ามเนื้อมันนะครับซึ่งจริงๆการทำตาสองชั้นเนี่ยมันตัดกล้ามเนื้อมันนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ข้างมากเลยมันจะเลยแผลไปตรงนี้ไม่ได้นะครับ วิธีหนึ่งก็คือว่าในการลงสับบราวเนี่ยสามารถที่จะตัดได้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้กล้ามเนื้อมัดที่ทำให้เกิด เขาเรียกว่าตีนกาเนี่ยมันดีขึ้นหรือในบางกรณีเนี่ยนะครับถ้ามีการทำผ่าตัดดึงหน้าเขาจะลงแผลตรงไหล่ผมแล้วก็เลาะเข้าไปจนถึงตรงนี้แล้วก็เข้าไปตัดกล้ามเนื้อมัดเนี่ยทำได้ อันนี้เป็นทางเข้าที่2นะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ การทำการฉีดโบท็อกซ์นะครับซึ่งการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยก็จะมีหลายๆคนอีกเช่นเดียวกันก็จะ บ่นว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ต้องมาฉีดปีละต้องมาฉีดทุก6เดือนหรือถ้าเป็นของเกาหลีเนี่ยอาจจะอยู่ทุก4เดือน 3-4 เดือนอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ชอบนะครับ ก็การทำผ่าตัดก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลค่อนข้างจะดีนะครับ อีกประโยชน์หนึ่งจากการทำผ่าตัด สับบราวนี้ก็คือว่าคนที่มีร่องตรงนี้เขาเรียกร่องขมวดคิ้วนะครับร่องขมวดคิ้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากกล้ามเนื้อ มัดหนึ่งอยู่แถวๆนี้เขาเรียกมันเป็นกล้ามเนื้อที่ คล้ายๆกับเป็นรูปดาบไขว้กันอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่าอยู่ตรงใต้หน้าผากเวลาที่เราขมวดคิ้วปุ๊บมันก็จะหดเข้ามานะครับกล้ามเนื้อมัดเนี้ยนะครับมันจะมีเส้นประสาทที่วิ่งออกมาเลี้ยงเส้นประสาทที่อยู่หน้าหูเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น facial nerve เนี่ยมันจะวิ่งมาปุ๊บแล้วมันก็จะผ่านตรงแถวๆเนี้ยแล้วมันก็จะให้แขนงเล็กๆวิ่งไปตรงส่วนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตัด ทำสับบราวแล้วเราตัดตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะได้ผล2อย่างที่เราคาดไม่ถึงก็คือ1ทำให้ตัวของรอยย่นตรงนี้ดีขึ้นแล้วก็รอยย่นตรงหน้าผากเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับจากการที่เราตัดตรงเส้นประสาทในบางส่วนของกล้ามเนื้อที่วิ่งไปเลี้ยงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีนะครับของการใช้ วิธีนี้นะครับ ก็คือสรุปว่าเราใช้วิธี subbrow นะครับในกรณีที่ 1 ไม่ต้องการชั้นตาชัดมากนะครับ สรุปอันนี้นะก็คือว่าไม่ต้องการชั้นตาชัดมากนะซึ่งโดยปกติแล้วก่อนหน้านี้เราต้องการชั้นตาที่มันชัดๆนะฮะอันนี้ก็คือ เดี๋ยวผมเอารูปออกอีกทีหนึ่งนะครับ
และ 2 คือเราต้องการตัดหนังตาโดยเฉพาะหางตาตกเยอะๆ อันนี้จะช่วยประโยชน์ได้เยอะ อันที่ 3 และ 4 อันนี้คือผลพลอยได้ก็คือช่วยเรื่องของตีนกาและร่องหัวตานะครับ อันนี้คือทั้งหมดที่สรุปให้ฟัง
<coughs> วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมจะมีเทคนิคต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกเลยมาเล่าให้เป็น ข้อมูลในการทำผ่าตัดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะครับที่มาดูแล้วก็มีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถที่จะ ส่งมาในเฟซใน LINE หรือว่าใน YouTube นะครับ ใน LINE ก็ จะเป็น LINE ID เนี่ย 0813747867 ซึ่งเป็น LINE ที่ ผมตอบเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะดูเองบางคนคนไข้ก็จะส่งรูปมาแล้วก็จะตอบเองไปนะครับ ก็พรุ่งนี้จะมีอะไรก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ